หมู่มัน
จักคนเหรอ
เอกก็มีเนาะ
จ้ะเอกไหน
สุเอกสุสาด
อ๋อ อ๋อเอก
บอกให้หนีเขี้ยวตัว รอลื่นเป็นไง
เออ อยากซื้อมาหลายปีแล้ว
เราอ่างทางอูมี โอ คา ลมยินดีปีดา ยินดีปีดา โอข้าวเราลมยินดีปีดา ครอบครัว
ในวันคริสต์มาสเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวครูปกครองวรพรอธิษฐานก่อน